ปกติไม่ได้กี่รุ่นคะ
ยี่สิบ
ได้ยี่สิบครั้ง
ตอนนี้เก็บได้กี่
ประมาณสิบสามสิบสี่แล้ว
สิบสามสิบสี่ยังเยอะอยู่นะคะโอ้โห
ถ้าไร่หนึ่งต้องย่างย่างอ่ะที่มันอยู่ปานกลางมันจะได้ประมาณสามตัน
โอ
แล้วเดี๋ยวนี้ได้กี่ตันแล้ว
้
อันนี้มันได้ไปสองตันแล้ว
ค่ะ ชอบ
สองตัน
ได้ไปสองตันแล้วยัง
ผ่านไหมลูก
ป้า
เหลืออีกประมาณแปดรุ่น
เนี่ยมันเหลืออีกแปดแปดครั้ง
แปดครั้งที่เราจะเก็บได้
ครั้งหนึ่งก็
โอ
อ่ะ
ครั้งที่แล้วได้สองร้อยห้าสิบโลมันลดลงไปห้าสิบโลธรรมดามันจะได้สามร้อย
้ อ๋อ
อ๋อหมายถึงต่อรอบนะคะ
เดี๋ยวมันลดลงไปปุ๊บเดี๋ยวประมาณเนี่ยวันนี้น่าจะได้อยู่ประมาณน่าจะใกล้เคียงสามร้อย
อ
ชอบืผ่านไหมลูก
ม
ทำไมอ่ะ
สอบผ่านไหมคะ
ได้ห้าร้อยบาท
ปุ๋ยน้ำของเรา อ๋อสอบผ่านอ๋อสอบผ่านตอนนั้น
กลับมาเร็วเกิน ต้องรีบกลับมาทำงานนะไปดูมันมีวันนี้เพาะเม็ดมะระด้วยนะ
อ๋อค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวไปดู
เพาะกล้าใหม่
อ๋อ
เตรียมใหม่
ตอนนี้ราคาเป็นไงมั่งคะ
เอาไปปลูกข้างใน
ราคาตอนนี้ได้ สิบแปดบาท
สิบแปดบาทก็โอเนาะ
ขึ้นมาอีกหน่อย
สิบแปดบาทนี้อยู่ได้แล้ว
อยู่ได้แล้วเนาะ
ลูกหนึ่งประมาณเก้าขีดอ่ะ
เออเออเออ
นี่มันก็ได้อยู่ประมาณแปดเก้าขีดเหมือนกัน
แปดเก้าขีดถือว่าเป็นขนาดที่น่าพอใจ
แปดเก้าขีด
ใช่
แต่มันจำนวนรุ่นมันเยอะขึ้นใช่ไหมคะ
ก็เก็บได้ได้ได้ยาว
ได้ยาว
นี่จะ
ยาวอีก
หมายถึงว่า
ไปไหน
ประมาณยี่สิบฮะ
น้ำหนักก็ดีขึ้น
ไปนะ
ก็เห็นรถมาก็เลยขี่ออกมาดู
เนี่ยใช้ประโกนให้คนอื่นเขามาแล้วมาดู